อ่ะก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการของ Lippakorn S แสงเดือนนะครับผม วันนี้เราจะกลับพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับประวัติไวกิ้ง ชนเผ่านักรบที่เหี้ยมโหดที่สุดและ เป็นชนเผ่าที่มีการค้าขายทางเรือ ทั่วทวีปยุโรปถึงเอเชีย มีการ ค้าขายจากต่างประเทศ ทั้ง ยุโรปถึงเอเชียก็บางครั้งก็อาจจะมีจีนบ้างอ่าซึ่ง เราก็จะมาเจาะจงกับ ชนเผ่าครั้งนี้นะครับผม ว่าเป็นยังไงมายังไง ในความหมายของมันเนี่ย ชนเผ่านักรบนักการค้าและนัก ตั้งถิ่นฐานของนอร์เวย์สวีเดนและเดนมาร์ก ซึ่ง บุกรบชนะยึดครองและตั้งอาณานิคม อาณาเขตในส่วนใหญ่ของอังกฤษ โนมองดี และรัสเซีย ในระหว่างประมาณคริสตศักราช หกร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด นอกจากนี้ ยังบุกจู่โจมสเปน โมร็อกโก และอิตาลี ติดต่อการค้าขาย กับจักรวรรดิ ไบแซนไทน์ เปอร์เซีย และอินเดีย ชาวไวกิ้งยังได้ค้นพบและยึดครองไอซ์แลนด์ และกรีนแลนด์ เดินเรือไป ชายทวีปอเมริกาเหนืออีกด้วยครับผม ซึ่ง ทางไวกิ้งเนี่ยได้ค้นพบก่อนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยจะค้นพบทวีปอเมริกา เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนเอง โดย ชนเผ่าเนี่ย เป็นนักเดินเรือที่ชำนาญ กล้าที่จะนำเรือแล่นออกไปในสมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อหาหมู่เกาะดินแดนทำมาหากินให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากการรบกวนของชนเผ่าอื่น ไวกิ้งจึงเป็นชาวยุโรปพวกแรกที่เดินเรือออกไปนอกทะเลลึก และลอยลำอยู่ท่ามกลางลูกคลื่นและแสงแดด มองไปรอบด้านจะเห็นแต่ขอบฟ้าสุดลูกหูลูกตาและพื้นน้ำเท่านั้น แต่ในการค้นพบแผ่นดินใหม่เนี่ย พวกไวกิ้งเนี่ยจะใช้วิธีปล่อย พวกว่าวที่นำติดตัวไปกับเรือเนี่ยออกจากการออกจากกรงขัง พวกนกเนี่ย หลุดว่าวหลุดออกจากการกรงขัง มันจะโผบินเป็นวงกลมสูงขึ้นไปในอากาศ ถ้ามันบินกลับย้อนทางเดิม หมายความว่าเบื้องหน้าเนี่ย มันจะไม่มีแผ่นดินอยู่เลย แต่ถ้ามันบินพุ่งไปในทะเลทิศใดทิศหนึ่ง พวกไวกิ้งก็จะทราบทันทีว่า ทิศนั้นมีแผ่นดินใหญ่อยู่แน่นอน แต่เบื้องหน้านู่น ซึ่งพวกเขาอ่ะจะนำเรือออกค้นคว้า จนพบแผ่นดินนั้นได้ ไวกิ้งอ่ะก็ได้ยกทัพเนี่ย ไปปลูกที่อังกฤษ ทางชายฝั่งนอร์ทัมเบรีย ตอนเหนือของประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน คริสตศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บุกเผาทำลายโบสถ์แห่งลินเดลฟ ลินเดฟาน และฆ่าบาทหลวงจนหมด ในอีกสองปีต่อมาเนี่ย ก็ได้ลุกลึก เข้าไปในแผ่นดินใหญ่ของอังกฤษ ในพื้นที่ที่เป็นสกอตแลนด์ ปัจจุบันบุกโจมตีไอร์แลนด์ และ ตั้งราชอาณาจักรไวกิ้งที่เมืองดับลิน ลิเมอริก และวอเตอร์ฟอร์ด แม้เมื่อ แรกพวกไวกิ้งจะทำลายโบสถ์และฆ่าบาทหลวงไปนับไม่ถ้วน แต่ในที่สุดชาวไวกิ้ง ได้เข้ารีตเป็นคริสตศาสนิกชน ไวกิ้งยึดครองเมืองต่างๆ ในหลายเมืองทั้งกษัตริย์ไวกิ้งที่มีนามว่าแฮโรลด์บลูทูธ ได้เข้าปกครองอังกฤษและไอร์แลนด์ ในปีคริสตศักราช แปดร้อยสิบเจ็ด เอริกเดอะเรด ลูกชายของ แฮโรลด์บลูทูธ นักรบไวกิ้งผู้ถูกเนรเทศจากไอร์แลนด์ได้อพยพพาครอบครัวและเรืออีก ยี่สิบห้า ลำ เดินทางไปทางทิศตะวันตกและได้พบกับ ให้ตายเถอะ เกาะกรีนแลนด์ ซึ่งทั้งทั้งที่เกาะกรีนแลนด์เนี่ยมีหิมะและน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปี แต่เอริก ต้องการให้ชื่อเกาะดึงดูดนักผจญภัย เขาจึงตั้งชื่อ เกาะที่พบว่ากรีนแลนด์ ซึ่งมันแปลว่าดินแดนสีเขียว ในปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบห้า เลฟ เอริกสัน บุตรของเอริกเดอะเรด ได้รายงานการพบแผ่นดินที่นักประวัติศาสตร์ทุกวันเนี่ยเชื่อว่าเป็น เลบราดอร์ นิวฟันแลนด์ และนิวอิงแลนด์ พเลฟได้บรรยายว่าดินแดนใหม่เนี่ย มีป่าไม้ ทุ่งข้าวสาลี และไร่องุ่น แต่ชาวไวกิ้งเนี่ย ตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนใหม่ ได้ไม่นานก็ถูกชนพื้นเมืองในรุกราน ต้องอพยพกลับกรีนแลนด์อีก ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ เกิดก่อนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสจะพบอเมริกาประมาณ ห้าร้อย ปีได้ โดยธรรมชาติการจู่โจมเนี่ย ทางเรือโดยทางทะเลซึ่งจะต้องเข้มแข็งดุดันและไม่กลัวอันตราย ชาวไวกิ้งจึงมีกิตติศัพท์ หรือได้สมญาว่าเป็นพวกโหดเหี้ยม ทารุณ และเป็นนักทำลายล้าง แต่ในฐานะของพ่อค้า และนักปกครองอาณานิคม ชาวไวกิ้งเนี่ยนับได้ว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทและอิทธิพลสูงมาก ในด้านการพัฒนายุโรปยุคกลางเลยทีเดียวครับ แต่การตั้งถิ่นฐานเนี่ย โพ้นทะเลในยุคแรกๆเนี่ย ของชาวไวกิ้งได้แก่การตั้งเมืองออกนี ออกนี และหมู่เกาะเชตแลนด์ ซึ่งอยู่ในการปกครองของนอร์เวย์เรื่อยมา และสิ้นสุดเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ช่วงเวลาที่นับเป็นยุคไวกิ้งเนี่ยอยู่ระหว่างคริสตศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบหก ซึ่งสิ้นสุดยุคประมาณ ยุคเชียงแสนได้และยุคหริภุญชัย หรือก่อนสถาปนาราชวงศ์พระร่วง หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปี ได้จากบันทึกเนี่ยประวัติของพวกไวกิ้งในช่วงศตวรรษ เจ็ดร้อยเก้าสิบ จนถึงการพิชิตอังกฤษและชาวนอร์มัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบหก ถือว่าเป็นยุคไวกิ้งประวัติศาสตร์ของสแกน ดิเนเวีย ชาวไวกิ้งเนี่ยใช้ทะเลวิเชียน และทะเลบอลติก เป็นเส้นทางสู่ แดนใต้และแผ่อิทธิพลลงมาพาถึง ดัชชี นอร์มังดี ช่วงคริสตศตวรรษที่สิบ ก่อนสืบเชื้อสายกลายเป็นชาวนอร์มัน สำหรับผู้สืบเชื้อสายไวกิ้งเนี่ย มีอิทธิพล ในยุโรปเหนือ ในยุคนั้นเลยทีเดียวเชียวครับผม ได้แก่ พระเจ้าฮาโรลด์ กอดวินสัน กษัตริย์แองโกล แซกซันองค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรอังกฤษ ผู้มีบรรพบุรุษเป็นชาวเดนมาร์ก และ สองชาวไวกิ้ง ที่ขึ้นครองบัลลังก์ ราชอาณาจักรอังกฤษ พระเจ้าสเวน ฟอกเบียร์ด ผู้ครองบัลลังก์ราชอาณาจักรอังกฤษระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสิบสาม ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พระราชโอรสของเขาก็คือ เจ้าครุฑมหาราช ผู้ครองบัลลังก์ราชอาณาจักรอังกฤษระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสามสิบห้า ในเชิงภูมิศาสตร์เนี่ยยุคไวกิ้งไม่เพียงจำกัดอยู่ในดินแดนสแกนดิเนเวียนะฮะ ประเทศเดนมาร์กประเทศนอร์เวย์และประเทศสวีเดนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเขตแดนการปกครองของเจอร์แมนิกเหนือ เดนลอว์สแกนดิเนเวียน ศูนย์กลางการปกครองที่เหลืออยู่ในราชอาณาจักร นอร์ทัมเบรีย บางส่วนของราชอาณาจักร เมอร์เซียและอาณาจักร อีสต์แองเกลีย นอกจากนี้ชาวไวกิ้งยังได้เปิดหนทางใหม่สู่ดินแดนตอนเหนือตะวันตกและตะวันออกส่งผลให้เกิดการตั้งถิ่นฐานเป็นอิสระ ขึ้นในเชตแลนด์ ออร์กนีย์และหมู่เกาะแฟโร ในประเทศไอร์แลนด์ และกรีนแลนด์ และแลนโซเมโด มีการตั้งถิ่นฐานในเวลาสั้นๆในรัฐนิวฟันแลนด์และนิวอิงแลนด์ ซึ่งเป็นความบังเอิญเลยไม่ได้ตั้งใจของลูกเรือเลยซ้ำๆนะครับ และนิคมกรีนแลนด์เนี่ย อาจถูกทิ้งร้างเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ราชวงศ์ชาวไวกิ้งรูริกเนี่ย ได้ครองดินแดนสลาฟและเขตปกครองฟินโน ยูกริก ในยุโรปตะวันออก และผนวกเคียฟ ในปีคริสตศักราช แปดร้อยแปดสิบสอง ภายใต้จักรวรรดิดิเคียฟรุส ต้นยุคราวปีคริสตศักราช แปดร้อยสามสิบเก้า เมื่อทูตชาวสวีเดนได้เข้าไปเจริญสัมพันธ์ ครั้งแรกในบิแซนเทียม ช่วงนั้นชาวสแกนดิเนเวียเนี่ย เป็นทหารรับจ้าง ของจักรวรรดิไดบิเซน ตอนปลายคริสตศตวรรษที่สิบ หน่วยองครักษ์ แห่งจักรวรรดิหน่วยใหม่ ได้ถูกจัดตั้งขึ้นอยู่ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เป็นชาวสแกนดิเนเวีย รู้จักชื่อองครักษ์วารันเจียน คำว่าวารันเจียนเนี่ยอาจมาจากภาษานอร์สโบราณ ซึ่ง หมายถึงความ เป็นคือชาวไวกิ้งและชาวนอร์สแหละ แต่ในภาษาสลาฟเนี่ยและกรีกมันอาจจะหมายว่า ชาวสแกนดิเนเวีย หรือชาวแฟรงค์ชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยที่มีชื่อเสียงใน องครักษ์วารันเจียนคือฮารัน ฮาดาดา ผู้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เวย์คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกสิบหก ซึ่ง มีหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งบอกว่าชาวไวกิ้งเดินทางถึงแบกแดด เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิอับบาซียะ ชาวนอร์สได้ใช้ แม่น้ำวอลกาเป็นเส้นทางในการแลก เปลี่ยนสินค้า เช่นขนสัตว์ เขี้ยว งาไขมันผนึกเรือและทาส ก็พวกทาสแหละไอ้พวกขี้ข้าอะไรเงี้ยเออภาษาบ้านเราเนาะอืม ซึ่งเป็นอะไรที่ป่าเถื่อนมาก และคือ แต่ละทีเนี่ย ท่าเรือที่สำคัญในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้แก่พวกเบียงกาเฮดบี้ คุยปัง จอวิกส์ สตาร์เฮีย ลาดูกา นอฟโกรด และเคียฟ ซึ่ง อาจกล่าวได้ว่าชาวนอร์เวย์ได้แผ่ขยายเข้าไปตั้งถิ่นฐานถึงทางตอนเหนือและทางตะวันตก เช่นประเทศไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ แล้วก็กรีนแลนด์ ชาวเดนมาร์กไปถึงอังกฤษและฝรั่งเศสเลยทีเดียวเชียวครับ ได้ตั้งถิ่นฐานในเดนลอว์ ภาคเหนือและภาคตะวันออกของอังกฤษ และแคว้นมองดี ชาวสวีเดนได้ไปถึงตะวันออก เพราะว่าแผ่ขยายไปถึงจักรวรรดิดิเคียฟรุส พบว่ามีอักษรรูนของคณะเดินทางสวีเดนได้กล่าวถึงการปลุก และการท่องไปทางยุโรปตะวันออกและตะวันตก ตามตำนานเรื่องเล่าของไอร์แลนด์ ไวกิ้งชาวนอร์เวย์ได้เดินทางไปยุโรปตะวันออกด้วยเช่นกัน ในยุคไวกิ้งนั้นน่ะ ประเทศนอร์เวย์สวีเดนและเดนมาร์กเนี่ยยังไม่มีตัวตนเลยครับ ชาวไวกิ้งส่วนใหญ่เนี่ยล้อมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน มีความคล้ายคลึงในวัฒนธรรมและภาษา แม้จะมีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ก็เถอะ แต่ว่าชื่อกษัตริย์สแกนดิเนเวียเนี่ยเป็นที่รู้จักเฉพาะหลังยุคไวกิ้งเท่านั้น หลังจากสิ้นสุดยุคไวกิ้งเนี่ย ดินแดนจึงได้แบ่งอาณาจักรต่างๆ อย่างช้าๆ ช้าๆ ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป ในฐานะประเทศที่พร้อมไปกับเข้ารีตเป็นคริสเตียน ดังนั้นการสิ้นสุดของยุคไวกิ้งเนี่ยสำหรับชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกลางของพวกเขาเลยทีเดียวครับ ซึ่งประวัติของไวกิ้งก็จะมีแค่นี้ครับ และถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็กราบขออภัยด้วยครับ ผมปื้มนาย Lippakorn S แสงเดือน นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หกเอ้ยไม่ใช่ปีที่ห้าครับผม จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับพอดแคสต์ถ้าเกิดจะติดตามผลงานใหม่ก็ คงจะมีบ้างไม่มีบ้างครับผม <laughs> ก็รายการก็จบแล้วครับผม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ ขอบคุณครับสำหรับการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ